ตอนนี้ไปอาจจะมาก็จะนำท่านนันหลายที่เข้าประสบพบบกฎของร,รมทั้งนี้หมายความว่าชาตินี้ทั้งชาติทำแต่ความดีไม่เคยทำความชั่วแต่ว่าโทษนั้นต้องเข้ามาถึงตัวถึงก็ถูกฆ่าตายถ้าหากว่าบังเอิญท่านทังหลายจะประสบเหตุข้อย่างนี้บ้าง บางทีจะคิดว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่มีผลหรือว่าจะเป็นาศาสนิกชนของาศาสนาใดก็ตามอาจจะโทษพระพุทธเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะช่วยพระเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะโทษว่าความดีที่ทำแล้วไม่มีผลเน่าการช่วยเหลือบ้างพเพื่อเลื่อความสงสัยก็มันได้ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ยังขอนนำมาเรื่องของมหาการมากล่าวให้ตำ,ำบรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังความเรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับยับยั้งสำราญอิทิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในการนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงปรารบอุมบาศกผู้หนึ่งผู้เป็นปโสดาบันชื่อว่ามหาการและตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัตานาหิกตังปาปังเป็นตน้นความในตอนนี้คือความพิสดารมีว่าองค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าได้ยินว่ามหาการนั้นเป็นผู้รักษาโบสถแปด 8วันต่หนึ่งเดือนไมยกว่าวัดเดือนหนึ่งเธอแล้เสาวโบสดแปดวันฟังธรรมกถาตัหลอยคืนยังรุ่งในมหาวิหารในครั้งนั้นบรรดาวกโจนทั้งหลายตัดช่องย่องเบาเข้าไปในเรือนหลังหนึ่งในเวลากลางคืนเอห่อของอันมีค่าไปแล้ว หนีไปม <c oughs> ันดาพว้เจ้าของตื่นขึ้นก็เพราะได้ยินเสียงโลหะกระทบกันยังได้พากันติดตามเสียงนั้นตามพวกโจรไปติดติดมันดาพวกโจรทั้งหลายเหล่านั้นทิ้งของที่ตนถือไปแล้วในที่แห่งหนึ่งข้างสาบป,ปร,รณีและก็หนีไป บันดาฝ่ายพู้เจ้าของติดตามไล่โจรไปในเรื่องในงนาฏยะกับชันคิด <c oughs> แต่ว่าเป็นเวลากลางคืนมองเห็นกันไม่ถนัดได้ยินเ,ยเสียงของมันกระทบกันกริ๊ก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 กร๊กกริ๊กก็วิ่งตามเสียงนั้นไป <c oughs> พเพรโจนั้นหลายเหล่านั้น <c oughs> เมื่อทิ้งของแล้วก็พานกระจัดกระจายหนีไปทั่วทิศไปกันคนละทางสองทางโยรคนหนึ่ง ถือเอาทางที่ไปทางฝ่ายวิหารทิ้งห่อพันดาไว้ข้างๆนายมหาการไม้ควาห่อของที่เขาโมยไว้เห็นเจ้าของวิ่งเข้ามาใกล้เลยทิ้งไว้โดยไม่มีเจตนาร้ายใกล้ๆเราที่ท่านมหาการนั่งอยู่กําลังฟังธรรมวอยนายมหาการกําลังฟังธรรมตลอดคืนอย่างลุ่ง ล่างหน้าที่ริมสาป,ปกกรณีแต่เข้าัวแล้ววรนดาพวกมนุษย์ทั้งหลายติดตามหมู่โจรมาก็พบของก็หอวัตถุต่างๆที่กที่พวกโจรลักมาแล้วจึงพากันจับนํมหาการนั้นเพราะว่าเวลานั้นไม่มีใครมีแต่นายมหาการคนเดียวแกฟังเทศแล้วเวลาเช้า จูแ่แกก็เวรลางหน้าที่ข้าสาบโปกกรณีทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ที่พวกชวนมาทิ้งมันก็อยู่ใกล้ๆนั้นบรรดาผู้ยึดของก็เลยคิดว่าท่านมหาการนี้เป็นขโมยยังได้จับท่านมหาการไว้แล้วก็กล่าวว่านี่เองตัดช่องย่องเบาในเรือนของพวกเราลักเอาของที่ไม่ค่ามาแล้วก็มาเที่ยวทำเดินเหมือนกับเป็นผู้ฟังธรรม ทำเป็นคนมีศรัทธาแกาหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้ต้องฆ่าไว้ไม่ได้แล้วก็พากันทุบท่านมหาการนั้นถึงกับความตาย <c oughs> นี่ถ้าเป็นสมัยนี้มักจะมีคนหลายคนกล่าวว่าทําไมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสันดาสัมมาสมพุทธเจ้าอยู่ในที่นั่นสรหันก็มาก พราะผู้มีพระพาคเจ้าทําไมจะไม่ช่วยมหาการพ้าพทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมดทําไมองค์สมเด็จพระบระมสุคตจยงไม่เตือนมหาการเสียก่อนว่าตอนเช้าวันนี้อย่าออกไปที่สาบโปกรณีแต่ขืนออกไปก็จะถูกโจรทุบตายหรือมิฉะนั้นบรรดาพระรหันั้งหลายมีรพระโมกคลานะเป็นตน ซึ่งเป็นอากาสาวกเบื้องซ้ายฝ่ายมีฤทธิ์พระองค์สมเด็จพระทศพลมีฤทธิ์มีเดชทำไมไม่ช่วยสมหาการผู้เป็นนักบุญคือเป็นนักบุญจริงๆรักษาโบสดเดือนหนึ่งถึงแปดวันทำไมทำไมจึงไม่ช่วยให้พ้นจากความตายลอยให้เจ้าบ,บ้านพุ้ธมหาการเสียนได้ทั้งๆท,ที่มหาการไม่มีความผิดใดๆนี่บางท่านอาจจะคิดแบบนี้ แล้วบางทีหลังหลายท่านก็เคยคิดมาแล้วในเรื่องก่อนๆตอนนี้เราก็มาฟังพระพุทธเรารัตนชโองค์สมเด็จปัิิาวร์เล่าเรื่องมหาการต่อไปในครั้งนั้นบรรดาพิสุนุมและสมณเ็รทั้งหลายถือหม้อน้ําดื่มไปแต่เช้ารู่เหมือนกันหวังจะไปตักน้ำในสระเอามาใช้มาฉัน ก็บดีพบท่นมหาการอุบาสกนอนตายอยู่ข้างสาบปุกชนีเชนพาเรนกล่าวก็ว่าเอา้านี่ถ้าอุบาสกฟังทำคาถาอยู่เมื่อในนั้นอยู่ในวิหารแล้วทำไมมันนอนตายในที่ไม่สมควรแบบนี้นี่มันก็ฟังเทศอยู่ดีดีรักษาโวโบสุดวันละแปดวันท่านเป็นคนมีความประพฤติดีประพฤติชอบ เข้าไปก็ไม่ได้สแสดงตนเป็นทายกคมครูพระสงฆ์แต่ประการใดตั้งใจฟังธรรมแล้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งธรรมะการนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าท่านเป็นประโสดาบันเอกก็คนที่เป็นประโสดาบันทาไมไม่ต้องถูกทุบตายนึนกว่าตายที่ข้างสา,าัตรูนีี่แปลกหน้าพวกเรามรรดาวิสุหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายที่เป็นผูุ้ชน ยังไม่ทราบกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลมากนะักด้วยความสงสัยจึงพาเข้าไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรเข้าไปเฝ้าแล้วยังกราบทูลองค์สมเด็จพระบพิตแก้ววาพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,าผู้เจริญพร,ระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าสงสัยว่าทําไมธรรมหาการเป็นคนดีอย่างนี้ ทรงอยู่ในศีลในธรรมมีความเคารพในพระรัตนตรยัยปฏิบัติสมธรรมได้ถึงพระโสดาปฏิคลนเพราะเหตุใดจึงต้องมาวายชนก็ในเหตุที่ไม่สมควรเพราะการถูกทุบตายอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้างองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัสว่าพิกเวด,ดูก่อนพิสุทังหลาย เรื่องอย่างนั้นพิสูเพราะว่านายมหาการได้มรณะในสถานที่ไม่สมควรในอาาสภาพนี้แต่เขาก็ได้มรณะแต่กรรมที่ทำไปแล้วในการก่อนนั่นแหละนี่หมายความว่าชาตินี้มหาการทำความดีการตายอย่างนี้ถือว่าไม่สมควรกับคนที่ทำความดีขนาดนี้ แอ่องค์สมเด็จพระญาศรีก็ทรงยืนยันว่าการตายของมหาการสมควรแก่กรรมที่เขาทำไปแล้วในชาติก่อนมันดาวิสุนุ่สสมมเนนทั้งหลายที่ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระชินวนวรขออาราธนาให้ตรัสถึงบุพกรรมของมหาการต่อไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาจึงได้มีพระพุทธตีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุททั้งหลายในอดีตการผ่านมาพวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งหนึ่งในประจ,จนาคามในแคว้นของพระเจ้าพาราณสีพระราชาทรงตั้งราชภัท คำว่าราชพัฒนี่เป็นคนที่พระราชาทรงชุบเลี้ยง <c oughs> ต่อไปถ่าใช้ศัพริาราชพัฒก็โปรดทราบด้วยว่าเป็นคนที่พระราชาทรงทิ้งทรงชุบเลี้ยงไว้ความว่าพระราชาทรงตั้งราชพัฒคนหนึ่งไว้ที่ปากดงก็มหมายถึงว่าเป็นพวกข้าราชการนั่นเอง รพระราชพัฒนนั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฝากขังนี้ไปสู่ฝากขังโน้นนี่หมายความว่าดงนั้นมันเป็นดงดิบเป็นดงที่เรื่องอันตรายมากราชาก็ทรงตั้งข례การไว้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเวลาคนมาจากฝากดงทางนี้อย่าไปฝั่งโน้นก็เป็นพวกควบคุมให้รักษาความปลอดภัยให้ <c oughs> ใช่ดูดูก็เหมือนกับตำรวจทหารของเราในสมัยปัจจุบันให้ความคุ้มครองบรรดาประชาชนทั้งหลายนำคนจากฝ้าทางนี้ไปสู่ฝ้าทางโน้นนำคนจากฝ้าทางโน้นมาสู่ฝ้าทางนี้เป็นหน้าที่ของราชพัตคือข้าราการพูนั้นต่อมามนุษย์คนหนึ่งพาพญารูปสวยต้นตนขึ้นยานน้อยไปแล้ว เอาวายานน้อยก็รถเล็กๆสำหรับลากประเดโครหรือลากประมาได้ไปถึงที่ตรงนั้นมันท่านราชาพัฒเห็นหินนั่นแล้วก็เกิดความรักคือคนนั้นเขามีเมียสวยรูปร่างหน้าตาเธอดีน่ารักมีสเสน่ห์ในราชาพัฒนในในด่านก็เกิดความรักพันยาของคนนั้นขึ้นมา <c oughs> เมื่อมนุษย์นั้นแม้เขาก็ได้กล่าวกับนายราชพัฒว่านาย <c oughs> กล่าวก็ดน,นด่านดีกว่ากล่าวก็นในด่านว่านายขอท่านยังช่วยกับผมทั้งสองให้ผ่านพ้นดงนี้ไปเถิดค <c oughs> รับนายในด่านยินตอบว่าเวลานี้มันใกล้คทำแล้วนายเอาไว้ในตอนเช้าถู่ก็แล้วกันเราจะพาเราจะช่วยท่านไปให้พ้นจากดงดิบนี้ สำับบบนลรถคนนั้นมองโดยเวลาเห็นมันยังมีเวลายอยู่มากยังวันมากยังไม่บ่ายไม่เย็นเห็นว่าพอจะผ่านไปได้จึงกล่าวว่านายเวยลายังมีอยู่นี่ขอรับขอได้โปรดนำกระผมน้างสองไปเดี๋ยวนี้เถอะครับนายด่านยังบอกว่านี่คุณมันไม่ไหวหรอกนะไอ้ดงนี้มันเป็นดงแดงไกลความจริงดงนะั้นมันไม่ลึกนัก จากฝั่งนี้ไปทางด้านทางโน้นไม่ไกลนักแต่ว่าทางเดินข้างในี่คุณมันต้องไปแบบซิกแซ็เลี้ยวทางโน้นเลี้ยวคนนี้ผ่านเขาโน้นขึ้นเขานี่ลงเขานั้นมันแสนจะลําบาก <c oughs> ถ้าคืนไปเวลานี้ไหมก็จะต้องคําระหว่างทาง,งย้ง่าไปเลยท่านผู้เจริญย้งกลับเถอะกลับเสยก่อน กลับไปพักอยู่ที่พักของเราเรามีอาหารเพียงเครื่องเลี้ยงดูมีที่พักอาศัยหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขัดข้อง <c oughs> ท่านจงบอกเราเราให้ความสะดวกทุกอย่างสำหรับมนุษย์นั้นก็ไม่สามารถจะกลับไม่มีความปรารถนาจะกลับคือคนคนนั้นที่ก็พาปัญญาสวยมาไม่อยากจะกลับอยากจะผ่านไปแต่ว่าท่านในด่านคนนอกนี้ก็ไม่ยอม ท่าใจะให้สรญญยาก,กับนายคนนั้นว่ายานน้อยจงกลับไปหมายความบังคับคนขับยานน้อยพ็จงกลับไปไปที่พักที่อาศัยที่ซุ้มประตูแล้วให้เตรียมมาหาแก่เขาผู้ไม่ปรารานนายอยากกินความกินคนมันอยากไปไม่อยากจะค้างจะอะไรมาให้ก็ไม่ต้องการ ไม่ว่าต้องการหรือไม่ต้องการในเมื่อเขาไม่พาไปมันก็ไปไม่ได้ <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะาเจตนาของนายด่านไม่ดีว่านายด่านเกินรักเมียของเขาเข้ามาซะแล้วต้องการจะหาเรื่องกดเรื่องให้เขามีความทุกข์มีโทษแล้วก็จะยึดอภัญญาของเขามาเป็นพัญญาของตนนีม่มีเจตนาร้าย <c oughs> ในนั้นกล่าวต่อไปว่าในเรือนข้อในด่านนั้นก็มีแก้วมันีด,ดวงหนึ่งเป็นของมีค่ามากเขาได้เอาแก้วมณนีนั้นในเวลากลางคืนเอาแก้วมานีดวงนั้นซ่อนไว้ในซอกเช่งยานน้อยคือรถเล็กๆที่เขาขี่ไปของบุคคลที่เขาบังคับให้มาพักที่บ้านเขาในเวลาจนจะรุ่งเช้า ลขาก็ทําเสียงเออไวไวนี่พวกเรา <c oughs> นี่แก้วมณีของเราไปไหนนี่ใครนําแก้วมณีของเราไปนําไปแล้วจนนังกลับมานะถ้าใครไม่นํากลับมาจะมีโทษเพราะว่าอย่างนั้นในดําดับนั้นบรรดาบุคคลทั้งหลายบุรุษบุรุษทั้งหลายที่เป็นคนของเขาจริงแจ้งกับเขาว่านายให้แก้วมันีนี่ มันถูโจรลักไปครับพวกผมก็ไม่เคยมีใครนําไปแล้วไม่ทราบว่าแกมันนีคนไหนนะ่ะซ่อนไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนแต่ความจริงแกมนันขีคนไหนมีจริงผมเห็นแต่ว่าพวกผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับไม่เคยนําไปและไม่เคยลักไปเพราะเพียงค่าจ้างที่นายจ้างให้ผมผมก็พอใจแล้วเรื่องไดจะรักแกมันนีคนไหน พรเจ้าสั่งว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงตั้งกองรักษาวไว้ที่ประตูบ้านของเราตัวคนบุคคลเพื่อออกไปจากภายในบ้าน่อยมนุษย์คนนั้นที่มังมาสองคนสามมีปัญญาในเวลาเช้าก็จัดยานน้อยเสร็จแล้วก็ขับออกไปจากที่นั่นแต่เช้าตรู่ในเวลานั้นเองคนใช้ของในในด่าน จึงคนในยานน้อยของบคุคคลคนนั้นก็บอดีพบแก้วมณีที่ซ่อนไว้จึงพูดขู่ว่าเจ้านี่เป็นขโมยลักแก้มามณีขนหนายาแล้วก็พากันโบยพากันตีนแสนดงแก่นายบ้านว่านายครับพวกผมจับโจรได้แล้วครับเขาจึงบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึง นายราชพัฒหรือนายด่านเขาบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึงนายราชพัฒเป็นคนที่ระราชาชุบเรียงเป็นข้าราการสมัยนี้ <c oughs> ให้ที่พักอาศัยในเรอนของเราให้อาหารการบริโภคมันยังกล้าลักเจ้มามณีของเราไปได้พวกเจ้าจงจับเอาไอ้เจ้าบริคุณชั่วชั่วชายคนนี้เขาจึงได้สั่งให้จับจับแล้วก็ช่วยกันทุบ ทุบจุนตายแลว้วก็ทิ้งไปนี่ทุบในป่านี่นี่ความจริงขร้าการของเราที่มีจริยาอย่างในด่านคนนี้มีหรือไม่เนี่ยธรรมมาไม่ทราบนี่เป็นความเลวสามของท่านมหาการในชาติก่อนเมื่อทุบแลว้วก็ทิ้งไปคราวนั้นองค์สมเด็จพระองมทรงทันบรมไสยาสนาสัมาสมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่านี่เป็นบุพกรรมของมหาการ ในสมัยนั้น <c oughs> ในมหาการนั้นได้เป็นราชพัฏหรือว,ว่าสมัยนั้นในมหาการนี้เป็นนายด่านหรือว่าราชพัทจะฟังก็ไม่รู้เรื่องเป็นคนที่ประราชาชุบเลี้ยงให้ตั้งด่านอยู่ภายเรีวยกว่าภายดงภาน้าดดงดิบสำหรับให้ความปลอดภัยกับประชาชน เมื่อทำกรรมที่เป็นอกุศลคือภบชายคนนั้นตายเพราะเล่ห์เหลี่ยมของตนแล้วก็ยึดเอาพัญญาของชายบุคคลนั้นมาเป็นพัญญาของตนดีไหมกันถ้าผัวมันเสียออเอามีมันอย่างนี้ก็น่ารักดีความจริงคนประเภทนี้พยายมชอบเวลาตายจากความเป็นมนุษย์พยายมก็เชิญไปไว้ที่นรก ให้ความปลอดภัยทุกอย่างให้มีความสุขับยให้มีความสุขสันภาวุธ <c oughs> <c oughs> นี่ฟังพระพุทธธรรมหลักขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปเร่งกล่าวว่าราชพัฒนั้นเคลื่อน,กน,กนยกระดภาพนั้นแล้วไปเกิดในเอเวจีมหานรกแม้เป็นทีน่นาเช่นใดที่ไปชิงตําแหน่งปฏิวัตท่าน ไม่อยู่ในเวจีมหานรกนั้นสิ้นการนานและยังไม่หมดเศษของกรรมอาศัยเศษของกรรมที่นายมหาการคนนี้ที่สมัยเป็นนายด่านทุบหัวมันเสียเอาเมียมัน <c oughs> เศษของกรรมอันนั้นเป็นเหตุให้ในายมหาการคนนี้ต้องถูกทุบถ,ถึงกับความตายอย่างนั้นมาแล้วับร้อยชาติทั้งชาตินี้ นี่ทำครั้งเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อถูกฆ่าและเมื่อฆ่าเขาแล้วครั้งเดียวลงไปนอนเอเวจีมหานรกมันแสนเจรกรรมลำบากเพราะว่าในเ,เวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่หาความเคลื่อนไหวไม่ได้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอาจจะรังไม่มีการเคลื่อนไหว ทั้งนี้ก็หมายความว่านับตั้งแต่คนที่ตกลงไปในเ,เวจีมหานรกไฟจะพุ่งมาทั้งหกทิศคือไฟไม่มีเปลวแสงบางค้าอากาศจะมีความร้อนมากมาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกออกทิศตะวันตก <c oughs> และจากทิศเบื้องบนจากทิศเบื้องล่างหกทิศพุ่งมารวมกันจุดเดียวกันที่ร่างกายของเขา สัตว์นมวจีหานรกนี้แต่ละคนมองดูแล้วมีกระดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เผาสุกแล้วแดงชดัดและก็มีหอบเสียบรึงกายทั้งหมดทุกด้านไม่มีการหวั่นไหวท่านี้กล่าวว่าเวจีมหมานรกที่สัตว์ตกลงไปแล้วเป็นอาจารังไม่มีการดิ้นรนไม่มีการหวั่นไหวไม่มีการไม่สามารถจะเคลื่อนกายไปได้ นี่กรรมซึ่งเป็นเสร็จเล็กเพียงเท่านี้ธรามาการทำทั้งนี้ก็เพราะไรเพราะสายการมากักมากในกรรมคุณไม่เคารพในสิ่งข้อทีสามที่เรียกว่ากามเมสุมิชาจารย์แม้แต่พูดถึงเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็นึกสะท้อนใจเทันที นัื่โทษกรรมที่ปรากฏว่าเป็นผลจากาเมนี้รู้สึกว่ามันเป็นผลใหญ่ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าพูดดีหรือไม่พูดเ,พเวลานี้คนเราทั้งหลายมักจะค้าขายหรือว่านิยมชมชอบเรื่องเหตุนี้กันมาก <c oughs> เราจะเห็นว่าเหตุที่ปรากฏในปัจจุบันไอ้เรื่องที่ระมิด ทำจิตทุจริตทำกายทุจริตหลอกรับทำชู้กันบ้างนี่นก็ทำอะไรกาเมสุมิช้าจานคมคืนกันบ้างแบบนี้มีมากกรรมแห่งกาเมสุมิช้าจานแท่งกล่าวว่าถ้ากรรมนั้นยังไม่ถึงก็ฆ่าท่านพุทูกระทำให้ตายเป็นแต่เพียงกรรมเบาอย่างเดียวคือคือเรียกว่าทำลายความรักของคนอื่น ยือแย่งความรักในสามีพญญาที่ดาบทของเขาโดยไม่รับอนุญาตจากท่านผู้เป็นเจ้าของ <c oughs> ควาจริงท่านกล่าวว่ากาเมสมิชาจารย์นี้มีโทษแก่บุคคลยี่สิบชัพวกรวมแล้วก็หมายความว่าคนที่อยู่ในขอบเขตห่งการปกครองลูกที่อยู่ในปกครองเองบิดามารดา,นาน หรือว่าข้าทาสหญิงชายที่อยู่ในปกครองของบุคคลผู้ปกครองเป็นอันว่าถ้าคนใดอยู่ในเขตการปกครองก็ดีถ้าไปละเมิดล่วงละเมิดด้านในความรักนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองท่านถือว่าเป็นโทษกรรมเมสุมิชาจาร <c oughs> ท่านมีโทษกรรมเมยประเภทนี้ไปแไหนาถ้าโทษกรรมเมอย่างเดียวไม่มีกาบาปกรรมหนักอย่างอื่นจะพึงกระทำ แล้วทำกรรมการความกรรมเมยเพระใส่ในความรักสิ่งกันและกันแต่ว่าไม่รับอนุญาตจากบิดามันดาหรือผู้ปกครอง <c oughs> นี่ไดงกล่าวว่าคนประเภทนี้ไปตกอยู่ในสิมพีนรกหมายความว่านรกที่ประกอบไปด้วยมีหน้ำแหลมคมมากแล้วก็มีหน้ำเป็นสปริงคนพวกนี้ตายขึ้นตายลงน้ำตามเลือดโชคทั้งกาย ดีไม่ดีหนามก็ดีจะปสปริงพุ่งปับ๊บจากออกทะลุไปข้างหลังเลือดโชกกายถ้าหล่นลงมาก็ถูกสุนัขใหญ่กัดกินเลือดเนื้อถ้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็ถูกนกใหญ่จิกก็กตีปฏิกิริ์จิกเนื้อกินถ้าขึ้นไม่ไหวนายนิยิบัยก็หอกใหญ่ยันขึ้นไปช่วยส่งขึ้นนี่เป็นโทษแค่การเมสุมิช้าจานอย่างเดียวไม่มีการฆ่า ก็ไม่ต้องลงนรกขุมใหญ่เพียงแค่สิ้นพีน,นรกเนือนี้บางท่านบอกว่าสําหรับต้นนี้เวลานี้ค่าโค่นตายหมดแล้วในเมืองมนุษย์ไม่็จะมีต้นอยู่ก็เลยอยขอบอกว่าในเมื่อมันต้องถูกเบียดเบียนจากเมืองมนุษย์มันก็เลยไปหลบไปเกิดไปขึ้นอยู่ที่เมืองนรกที่นี้ดีไหม <c oughs> แต่ความจริงต้นไม้ที่เกิดจากกฎของรม ไม่มีใครรดน้ำพรวนดินไม่มีใครต้องสร้างไม่มีใครต้องทําไม่มีใครต้องปลูกมันเกิดขึ้นมันเองมันจะเกิดมาตามนาดของกรรมบุคคลที่ทําไว้ใครลงไปเท่าไหร่มันจะเกิดเฉพาะเท่านั้นไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปมันจะเกิดพอดีถ้า <c oughs> หากว่าบังเอิญกรรมประเภทนี้ทํายิ่งไปกว่านั้นบางคนอยคข,ข่มขืนเขาหรือว่าข่มขืนแล้วก็ฆ่าถึงได้ความตาย ถ้าทำอย่างนี้ใช้โทษที่จยพึงมีก็เช่นเดียวกับมหาการพี่ปรารถนาอยากจะแย่งพัญญาเขาแต่ฆ่าสามีตายแล้วก็แย่งอภัญญาท่านี้ในปัจจุบันไม่ใช่นั้นคมคืนแล้วก็เกรงว่าเรื่องจะเกิดเลยฆ่าผิดปากก็ต้องมีโทษเช่นเดียวกับท่านมหาการ คือตายจากความเป็นคนแล้วก็เปน,นั่งนอนดิ้นนอนหลนนอนมีความสุขอยู่ในเวจีมหานรกและก็ต้องถูกฆ่าอย่างนี้ถูกกทุบตายทั้งๆในชาติหลังตัวทําแต่ความดีแต่ว่าต้องตายประเภทนี้มาถึงร้อยวาระคือร้อยชาตินี่เป็นพระพุทธดำรัสพระองสมเด็จพระบรม,มโลเก,กนนาถที่ทรงรัดไว้ เปราะนั้นว่าในการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาส,าส,สนาทรงแสดงบุพกรรมแล้วขมา้าการอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระปรททิพแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทั้งหลายบาปกรรมอันตนทำไปแล้วนั้นใ้ย่อมย่อมยีสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ในอบายสิในอบายสีตามท,ที่กล่าวมา <c oughs> และสมเด็จพระบรมศาส,สดาจึงตต่เป็นบาทประคาถา,าว่าบาปอันตนทำไว้เองเกิดในตนมีตนเป็นแดงเกิดย่อมย่ำย,ยีบุคคลผู้มีปัญญาสามดุจะเพชรย่อมยีแก้วมณนีอันเกิดแต่หินฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบ บรรดาพิสุที่ไปชมกันก็บรรลุอริยมรรคอริยผลทั้งหลายมีพรโสดาปฏิมีพรโสดาปฏิพุต้นแปรมากอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้นําเรื่องราวของมหาการซึ่งปริเดนสั้นมาสแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็เห็นว่าเรื่องน้อยไปเลยเติมนิดเติมหน่อยพอดีกับเวลา สำหรับเวลานี้เวลาก็พอดีแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี